ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน พบกับนก Wichulada's Garden อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ นกมีแคคตัสสวยๆมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันอีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะ นี่นะคะ นี่คือแมมฮุยนะคะ หลายคนอาจจะเคยเห็น แล้วนะคะ หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักชื่อนะคะ แมมฮุยมีถิ่นกำเนิดตามธรรมชาติ แถบประเทศเม็กซิโกนะคะ ชื่อเรียกแมมฮุย ทำไมถึงแมมฮุย อันนี้คนไทยเรียกตามชื่อทางวิทยาศาสตร์นะคะ ชื่อวิทยาศาสตร์คือ แมมมิลลาเรีย ฮุยซิโลพอสลีนะคะลีนะคะลีหรือลีนะ น่าจะลีนะคะ เอาใหม่นะคะ แมมมิลลาเรียฮุยซิโลพอสลีนะคะ อ่านยากนิดนึงนะคะ คนไทยเลยเรียกสั้นๆว่าแมมฮุยนะคะ หรือแมม ฮุยแมมฮุยแล้วแต่คนจะเรียกนะคะ เป็นแคคตัสหนามสวยนะคะ อีกหนึ่งสายพันธุ์นี่นะคะหนามจะสวยนะคะ และน่าสะสมด้วยนะคะสำหรับคนที่รักแคคตัสนะคะ มาดูลักษณะของแมมฮุยนะคะ แมมฮุยเป็นแคคตัสที่ไม่ค่อยแตกกอนะคะ นี่นะคะไม่ค่อยแตกกอนะคะ จะขึ้นเป็นเดี่ยวๆอย่างนี้นะคะ จะแตกกอช้าดังนั้นเราจึงมักเป็นเห็นเขาเป็นลำต้นเดี่ยวๆส่วนใหญ่นะคะลำต้นจะเป็นสีเขียวนะคะ ข้างในนะคะลำต้นจะเป็นสีเขียวเข้มนะคะ รูปร่างทรงกลมแบบนี้นะคะ แล้วก็ทรงกระบอกด้วยมีลักษณะเป็นตุ่มๆเขียวๆเหมือนแมมส่วนใหญ่นะคะ แต่ว่าอาจจะมองเห็นยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าขนของเขา นี่นะคะหนามของเขาเนี่ยนะคะจะค่อนข้างที่จะคือ เยอะนิดนึงแล้วก็ถี่อะไร ประมาณนั้นนะคะ ค่ะ เขาจะมีหนามตรงกลางสีน้ำตาลดำๆนะคะ เล็กๆอย่างนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ 2-4 อันนะคะ เดี๋ยวจะซูมให้ดู นี่เห็นได้ชัดเลยนะคะ แล้วก็ ดอกนะคะจะออกเป็นสีชมพูแดงนะคะ ชมพูแดงๆนะคะ จัดเป็นแมมที่สวยทั้งขนแล้วก็ทั้งดอกด้วยนะคะ อีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ น่าสะสมนะคะ ดอกจะบานช่วงหน้าหนาวนะคะ แมมฮุยเป็นอีกหนึ่งแคคตัสที่เติบโตได้เร็วนะคะ มีหนามสวยนะคะ ราคาอาจจะยัง แพงกว่าแคคตัสทั่วไปอยู่ เนื่องจากว่าหายากนะคะ ขยายพันธุ์ ด้วยเมล็ดแล้วก็ตัดแบ่งไปชำก็ได้นะคะ นี่นะคะ จะเห็นได้ชัดว่าหนามเขาจะเป็นระเบียบมากนะคะ ก็เห็นรอยดอกขึ้นอยู่แต่ว่าอันนี้เหี่ยวเพราะว่านกเพิ่งเปลี่ยนกระถางมาได้ 7 วันแล้ว อันนี้คือต้องรดน้ำแล้วนะคะ ส่วนการดูแลแคคตัสแมมฮุยนะคะ การดูแลแคคตัสแมมฮุยเป็น แมมที่มีขน คลุมเยอะจึงไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องแสงแดดเท่าไหร่นะคะ ต้นที่โตเต็มที่แล้วเราก็สามารถให้เขาโดนแดดตรงๆได้เลยนะคะหนามจะสวยกว่าอยู่ในร่มหรือว่าพลางแดดไว้พลางแสงไว้นะคะ แดดตรงๆใน ที่ที่ควรมีโรงเรือนหรือว่าพลาสติกก็ได้ แต่ว่าถ้าเราโดนแดดโดยตรงก็จะสวยกว่านะคะ แต่ว่าก็อย่าลืมนะคะ ต้องมีพลาสติกคลุมเพื่อป้องกันฝนด้วยนะคะ ไม้ที่ได้แดดดีๆ ขนจะแน่นแล้วก็สวยกว่าไม้ที่ได้แดดน้อยนะคะ การรดน้ำนะคะ ก็ให้รดเหมือนแคคตัสทั่วไปนะคะ วิธีการทดสอบดินก็หลายๆ ครั้งนกก็จะทำให้ดูนะคะ ครั้งนี้ก็เช่นกันนะคะ ก็เพียงแค่เราใช้ไม้ปลายแหลมนะคะ ไม้ปลายแหลมแบบนี้นะคะ ไม้เสียบลูกชิ้นไม้อะไรก็ได้นะคะ ไม้ จิ้มผลไม้ก็ได้นะคะ จิ้มลงไปรอบๆ ลงไปรอบๆดูนะคะว่า นี่คือจิ้มลงไปอย่างนี้นะคะ แล้วขึ้นมาดูนี่คือที่ไม้ไม่มีดินติดขึ้นมาเลยคือแห้งแล้ว เพราะว่า เจ้ากระถางนี้นะคะ นกเพิ่งเปลี่ยนกระถางมา ประมาณ 7 วันแล้วล่ะค่ะ ก็คือพักไว้ในที่ที่เป็น ร่มๆนะคะ ก็เพื่อที่จะรดน้ำนะ เดี๋ยวนกจะรดน้ำให้ดูนะคะ การรดน้ำนะคะ เราก็จะรดจากหน้ากระถางนะคะ โดยการใช้บัวที่มีปลายแหลมอย่างนี้นะคะ บัวเล็กๆที่มีปลายแหลมยิ่งเล็กยิ่งดีนะคะ เพื่อว่าเวลารดเราจะได้คอนโทรลน้ำได้ด้วยนะคะ รดจากหน้ากระถางแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ นี่น้ำไหลออกลงก้นกระถางแล้วนะคะ ก็เราก็ปล่อยให้เขาหยดให้หมดแล้ว ค่อยนำกลับไปตั้งไว้ที่เดิม หรือตั้งไว้บนถาดรองก่อนจะตั้งไว้บนถาดรองกระถาง ให้นำน้ำที่อยู่ในถาดรองกระถางนะคะ ไปเททิ้งก่อนนะคะ อย่าแช่ทิ้งไว้นะคะ ไม่เช่นนั้นก็จะเกิดการเสี่ยงการเน่าได้นะคะ ส่วนเรื่องดินปลูกนะคะ ดินปลูกควรเป็นดินปลูกเฉพาะแคคตัสนะคะ ไม่ควรใช้ดินสวนนะคะ ดินปลูกแคคตัสเป็นยังไง ก็อธิบายให้เพื่อนๆที่ ยังไม่รู้นะคะว่าดินปลูกแคคตัสคือเป็นดินที่โปร่งแล้วก็ระบายน้ำได้เร็วนะคะ ส่วนดินสวนก็จะเป็นดินที่เขาผสมปุ๋ยเยอะแล้วก็กาบมะพร้าวเยอะอะไรอย่างนี้นะคะ ก็การอุ้มน้ำความชื้นก็จะอุ้มไว้เยอะนะคะ ก็แคคตัสของเราไม่เหมาะกับการที่จะมาใช้ดินแบบนั้นนะคะ ควรจะเป็นดินที่โปร่งแล้วก็ระบายน้ำได้เร็วนะคะ ส่วนเรื่องแสงแดดนะคะ อย่างที่นกบอกแดดที่ดีนะคะ แมมฮุยควรจะอยู่ในแดดที่จัดนะคะ คือกลางแดดเลยได้นะคะ เพราะว่าจะทำให้ขนของเขาสวยขึ้นนะคะ แค่นั้นเองนะคะ เป็นแมมที่ชอบอยู่กลางแดดนะ แต่ว่าถ้าอย่างของนกเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนกระถางนะคะ แล้วก็พักไว้ 7 วันนะคะ แล้วก็มารดน้ำอย่างนี้นกจะเอาไว้ในที่ที่ แดด 50% ก่อนนะคะ สัก 7 วันนะคะ หลังจากนั้นค่อยๆขยับเขาไปในที่ที่มีที่สแลนพางก่อนนะคะ ค่อยๆค่อยๆไปทีละสเต็ปนะคะ เพื่อว่าเขาตอนนี้เขายังไม่แข็งแรงดีเนาะ เพราะว่าเพิ่งเปลี่ยนกระถางนะคะ ส่วน ดินก็พูดไปแล้วนะคะ ก็หมดแล้วนะคะสำหรับ แมมฮุยนะคะ ก็ขอบคุณข้อมูลดีๆ แล้วก็ที่มาจากเว็บไซต์ L-Line นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่เพิ่งหัดเลี้ยงแคคตัสมือใหม่ทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Wichulada's Garden เพื่อดูเทคนิคและสาระดีๆที่นกจะนำมาฝากทุกคนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ